ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้โซดาอยู่ที่วัดแถวบ้านโซดาวัดหนองปลาหมอ วันนี้เป็นวันเกิดของอาม่าแซ่แต้ของเรา ยิ้มหัวเราะขอให้อาม่าสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานหลาน
รวยรวย
เฮงเฮงรวยรวยๆเห็นไหมให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยๆด้วย ตอนนี้อยู่กันเยอะเหมือนกันนี่แก๊งแก๊งของเราแก๊งหลานๆลูกๆ ตอนนี้ก็อยู่กันกับข้าวตึมมากตอนนี้เรียบร้อยแล้วกำลังจะกินแล้ว เดี๋ยวโซดาจะถ่ายให้ดูตอนกินเพราะทุกคนชอบเวลาโซดาอยู่บ้าน พี่นะ ทักทายหน่อยสิ วันนี้อยู่กันแค่สองสองลูกหมู เพราะว่า กวางอยู่ภูเก็ตวันนี้ก็เป็นวันดีของกวางเปิดร้านเหมือนกัน แล้วก็เจเบียร์ไม่เจเบียร์วันเกิดเขาไปเที่ยวหัวหิน โก้โก้บอกมึงหน่อยบ๊ายบาย นี่ ขอบอกอันนี้ที่เด็ดมากคือหมี่ซั่วเป็นของอาม่าที่รังสิตทำอร่อยมาก นี่อันนี้แม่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 ทักทายหน่อย มีแม่กำลังตัดอะไรอยู่ ข้าวเหนียวตัดกับกินกับสังขยาอร่อยมากมากไม่มีขายแต่ว่าโกเล็กเขาสั่งมาให้ กับข้าวเยอะมากเดี๋ยวสดาจะไปนั่งกินให้ดูแล้ว อะไรอ๋อเออไหนถือมาถือมาถือมา
ฉันจะเอากลับบ้าน
ฉันจะเอากลับบ้านด้วย นี่คือกะปิแม่โซดา แม่โซดาทำกะปิอร่อยมาก confirm หน่อย เห็นไหมทีเด็ดมากๆ เดี๋ยว คือเดี๋ยวโซดาจะบอกให้มันมีแบบว่าอะไรที่เด็ดๆ มันหลายอย่างเหมือนกัน อันนี้แก๊งแก๊งหลานตาปุย ป้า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 ทักทายหน่อยลูก เดี๋ยวจะกินแล้วจะกินแล้ว นี่ทีเด็ด นี่ อันนี้คือ ของหวานที่สุดสะพรึง โอ้ยอันนั้นก็ต้องเด็ดอยู่แล้วอย่าเพิ่งแป๊บนึงมีอะไรอ่ะ ข้าวปลาปลาหยิบหน่อหน่อไม้ให้มั่ง
ตะอ้วนไปไหนวะยาม
อันนี้เป็นผัดหน่อไม้อันนี้ก็เด็ดเพราะว่าโกเองโกเองคนไหน โกเองคนเสื้อลายดอก ดำดำทำอร่อยมาก พี่น้ำมานั่งนี่ดิ มาเดี๋ยวซาจะชิมให้ดู
ตัวเจ้ากรรมตัวเจ้ากรรม
โซเชียลแคมนี่อันนี้
สวัสดี
โซเชียลแคม อันนี้หมี่หมี่หมี่ซั่วของอาม่ารังสิตทำอร่อยมาก อร่อยที่สุดแล้วอ่ะ เครื่องตุ้มมาก อร่อยมากๆชอบมาก ของเยอะมาก แล้วก็ อะไรเดียว อันนี้ป้าป้าโซดา ต้มมา ไก่ แล้วก็จิ้มจิ้มซีฟู้ด
อะไรวะ
ให้เขาชิมก่อน
มึงทำอะไร
ไม่เก้
ยิ้มดิ
ไม่เก้
ตรงอะไรไม่ตอนนะ
อะไรอีกแล้ว
อืมกูไม่เห็นมึงจะเริ่มทำ
โอ้ยอร่อย แล้วก็ กินผัดหน่อไม้เดี๋ยว ตักแก้วอ่ะ
มันก็จะเรียน เยี่ยมกรอบพัดแล้วไม่ทำอะไรกันแล้ว
ดูที่ใช้ได้ไหม
ผัดหน่อไม้เหรอหรืออะไร อืม ผัดหน่อไม้ปกติเราไม่กินหน่อไม้นะ แต่หน่อไม้ก็เองกินเพราะอร่อยมาก อันนี้หมูหวานหมูโกนี้ทำมา ขอใช้มือ หมูสามชั้นหวาน
อ๋อปลาคืนเหลือเยอะป่ะ
เหลืออยู่ถูกประมาณห้าพัน
อ๋อ
ช่วยถูกประมาณห้าพัน
ออฟขอจานไก่หมูทอดหน่อย
ห้าพัน
มันถึงจะอยากเยอะแบบ
มึงขายเยอะไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
หมูไก่ทอด
ถูกห้าพันมึงก็ยังเหลือบานเลยดิ
เหลือแต่ขายไม่เยอะ
แล้วทำไม
ได้ซื้อ
ขนม
จานนี้
นะ
ขนมสักอันหนึ่ง
ไม่ถึง
หมู
โอ้ยไม่ถึงมาหลายเจ้าแล้ว
ตอนนี้กูจบแล้วอาหารคาว
แต่จริงๆไม่ถึงเลยเนาะ
อะไรกินน้อยเลยอาหารคาว
รอบสองมีคู่แข่งด้วย
อาหารคาวมันไม่ใช่ประเด็น
ข้างบ้านใช่ไหม
แล้วก็ไก่ด้วย
มันต้องเป็นอาหารหวานแล้วมันคือประเด็น
อ่ะฝากวางหน่อยไก่ทอด
ว่าง
เอ้ามันเป็นขนมกล้วยนี่นา
ว่างเอาคนไประเบิดร้าน
มันมีสามอย่างมีขนมกล้วยไก่ไส้
อยากได้ใส่ไส้ที่สุดอ่ะ
ฟักทอง
ไรเต้มึงเท่าไหร่
อันนี้ใส่ไส้
เหลือเหลือเหลือเท่าไหร่
อร่อย
ไม่มีคนถูก
เอาใส่ไส้
มีเชอร์รี่ด้วยเหลือแค่นี้เอง
ไม่มีคนถูก
ไม่ออฟมีอยู่สามร้อย
แล้วกินกะปิแม่ด้วยเหรอ
ฮะ
โอ้
ต้องถามคนเนี้ยแหละคนนี้ต้องรู้แน่เลยเพราะแถว
เหลือตัง เหลือสี่
กะปิแม่
บ้านเดียวกันใช่ไหมโน้มา
ก็เหลือประมาณนั้น
ใช่ไหมอ๋อ
อ๋อ
ต้องถามคนนี้เลย จะเป็น
กะปิแม่กินกับอะไรปลาทู
ร้านตรงตรงหินกองใช่ไหม
กินกับหมูก่อนกันแล้วกันมือไม่ถนัดเลย
ใช่นั่นแหละ
ครับ มากินกะปิกับปลากัน ปลาทู
อะไร
มะเขือเทศ ได้อีเขียวๆอ่ะ
อ๋อถั่วลันเตา
ก็โอเคอยู่นะ
เหมือนกูก็ไม่ค่อยชอบกินถั่วลันเตานะเว้ย
หมูหวาน หมูเปล่า
จอยเอาใส่ไส้ใช่ไหม
ได้แล้วเนี่ย
อร่อย
อันนึงไปเลย ไปลุ่งมือครับ
มีเตียวมาตรงนี้แล้ว
ร้านที่ขายอยู่ตรงหินกองอะนะ
มือโซดาก็ไม่ถนัด
เอาเหรอ
ยังทำไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี้ทำแค่ประมาณยี่สิบ
ไม่มีใคร
อืมทำดิ อืมมึงก็ลองไปคุยกับเขาดูดิ
แต่ที่เขาจำกูได้เพราะเขาเอาทองมาจำกู
จิ้มซีฟู้ดปลาทำอร่อยมาก
ฮะอเมเจ้าของอเมซอนน่ะนะ
เอางั้นมึงก็คุยกับเขาดิว่า
พนักงานสองคนนะเอามาจำ
ไม่ว่าแบบเอ้ยเนี่ยทำขนม
อะไรแม่กินเยอะเลย
แต่แนวขนมไทย เขา
อืมเปิด
มันเข้ากับ
แม่ไม่กินเหรอ กินบ้าง กินพะโล้กัน
อินดี้แต่บางทีแม่งไม่เข้ากับไอ้นี่
เออ ของบางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าเขาเธอก็ขายได้
นั่งแดกกาแฟ
มันไม่ไม่มันมันมันไม่มีเนื้อหรือไงเนี่ย
ก็อย่าลืมนะเว้ย พวกเนี้ย life shelf มันสั้นกว่าปกติ มันไม่เหมือนเบเกอรี่
มันจะอยู่ได้ไม่นาน
เออ
เบเกอรี่จริงๆมันก็
อร่อย ห้านาทีกว่าแล้วอะ
เนี่ยผัดหมูเนี่ย
หน่อไม้ผัดหน่อไม้ที่เด็ด
นั่นโรงเรียนฉัน
กวางเห็นกวางต้องกรี๊ดสลบ หน่อย
หยองหยิบนั่นมาให้มาก
หมี่กัน
อยากกินเผือก
เครื่องเยอะมาก
กูนี่แม่งอาหารคาวแม่งไม่กิน ตักกินกินข้าวบ้าง
อืมอร่อยมาก กินกะปิต่อ
ตัวอะไรที่บอกให้ต้องให้เลย
กะปิกะปิกะปิ อืมปั๊บ
ไม่กินกะปิ
นี่ไงกินกะปิแตงกวา
อืม
กินกะปิ แล้วก็หมูหวานต่อ หมูสามชั้น
แล้วลองกินไก่ดิ
ปลาเขากินโคตรเยอะอ่ะบอกแล้วน้ำจิ้มอร่อยมาก
อร่อยไหมล่ะเชียวเนี่ย
อืมปลาทำน้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะ ปลาทำจิ้มให้โซดากินเวลาลดความอ้วน อร่อย แล้วปลาไม่กินหรอ ไม่กินหรอ
เดี๋ยวไปกินหลอดเจ๊งเลย
อืม
นี่กะปิ
โอเคแล้วจะเริ่มมากินของหวานกันแล้วทีเด็ดก็คืออันนี้แหละที่บอกข้าวเหนียวตัดแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะอันเนี้ยสังขยาปะโซดาชอบข้าวเหนียวมาก
เพราะว่าต้องเอากะปิไปให้ได้นะมีไอ้หมู เอาที่ไปตักดูดิกะปิ
ขอนั่งหน่อยดิ
อืมอร่อยมาก
ได้ไปตักกะปิให้แม่
อือหือ แล้วก็กินกับ
กะปิกูกูรับประกันได้
สังขยา
แม่งมันอร่อย
สุดยอด
เจ๊ยี่ตำใช่ไหม
เออ มาแล้วคุณมาของหวานนะ ลองกินยัง
เขาไม่ค่อยกินกับน้ำพริกว่ะ
เออ
อืมจริง
อือหือ
ไม่ได้กินแต่กับข้าวเบเบอย่างเงี้ย
อือหือ
อย่างเงี้ย
นี่ตักให้แม่งอร่อยเลยกะปิ
อันนั้นเนี่ยเป็น อะไรนะ แก๊งพวกเนี่ยแต่สลัดกินอันนี้อย่างเดียวอย่างอื่นไม่กิน เผือกเม็ดขนุน อันนี้เป็นแก๊ง มีใส่ไส้ฟักทองแล้วก็
เนี่ยเหรอ
ใส่ไส้ไอ้รังจะกินอะไร
ฟักทองเอาแกะให้หน่อยจะกินฟักทอง ชอบกินฟักทอง
เอานี่ไปเลย
มีใส่ไส้ฟักทองแล้วก็อี
มาเปิดเผยให้เขาดูไหมล่ะ
นี่โอ้โหสะพรึง
เดินเอา
ว้าว
อันนี้นี่ใส่ไส้นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ไปตักโต๊ะอาม่าช้อนหนึ่งไป
อืม
เรื่องทองคำล้วง
เพราะข้าเจ้าจะกินใส่ไส้ จานข้าวใส่ไส้เหรอ แน่นอน
ไปตักอาม่าสิไปเพิ่มอาม่ามาเอาอันนี้
กินเลย ใส่ไส้ร้านนี้อร่อย
ไปเพิ่มอาม่า
มา
นี่จะได้ยินเสียงคนนี้ลงรอ
เสียงดังมาก เออโดนเล็บมาเป็นแผล แล้วมีเชอรี่
แม่เอาใส่ถุงให้หน่อยดิ เดี๋ยวจะเอาหมูใส่
ขนมใส่ไส้ฟักทองกล้วย มีน้องน้องน้องทำ
กล้วยกล้วยจะดูไหม
อร่อยด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดร้านขายเดี๋ยวจะมาแนะนำ
กำลังจะเปิดร้านเปล่า
กำลังจะเปิดร้านหรือเปล่าไม่รู้นะกำลังทำอยู่อร่อยดี
ใส่อะไร
pre-order ได้
pre-order มา
ใส่อะไรล่ะ อืมอร่อยอ่ะ อร่อยมากมาย ชิมไปแล้วอย่าโอ้ยเก้านาทีกว่าแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วกับบรรยากาศวุ่นวายบ้านชดา วันเกิดอาม่ายี่บ๊ายบายจุ๊บ